สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในช่วงปี 2026 นั่นคือ Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับตลาดประเทศไทยรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่ชื่นชอบความเป็นสปอร์ตแต่ยังต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันโดยเฉพาะในเมืองหลวงที่ถนนแคบและการจราจรติดขัด เรื่องของดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับแต่งให้ดูดุดันขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวและไฟวันวิ่งเลดที่ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายตัวรถเห็นได้ชัดตั้งแต่ด้านข้างจนถึงด้านท้ายช่วยให้ดูทันสมัยและมีมิติ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดขอบล้อสูงให้ความมั่นใจทุกครั้งที่เข้าโค้งหรือขับผ่านทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross รุ่น 2026 ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสมรรถนะของเบาะนั่งทั้งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์รองรับสรีระในระหว่างเดินทางไกลหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนเพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังได้เย็นชุ่มฉ่ำทุกที่ เบาะหลังพับได้แบบ 60-40 ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อต้องการ ยิ่งถ้าให้เลือกสีภายในมีสีทูโทนและวัสดุหุ้มเบาะที่มีทั้งแบบหนังสังเคราะห์และผ้า คุณภาพดีพร้อมงานเย็บละเอียดทำให้รู้สึกพรีเมียม ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Corolla Cross ใหม่ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและผู้ขับขี่จักรยาน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้องมองภาพรอบคันรวมถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งสองด้าน ฟีเจอร์เหล่านี้เหมาะกับคนใช้ชีวิตในเมืองที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุดสำหรับตนเองและครอบครัว สำหรับขุมพลัง Corolla Cross 2026 มีเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร 4 สูบ Dual VVTi ให้กำลังแรงม้าพอเหมาะกับการขับในเมืองและเดินทางไกล ประหยัดเชื้อเพลิงได้ดี และมีระบบส่งกำลังอัตโนมัติ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลไม่มีสะดุด ช่วงล่างได้รับการ set up มาเพื่อสมดุลระหว่างการขับที่นุ่มสบายและการควบคุมที่มั่นคงในโค้ง เบรกทั้งหน้าและหลังมีประสิทธิภาพและมั่นใจทุกครั้งที่ต้องเหยียบกระทันหัน ในด้านขนาดตัวถัง Corolla Cross 2026 มีความยาวกว้างและสูงที่เหมาะสมไม่ใหญ่จนยากจะจอดในคอนโดหรือถนนแคบๆ แต่ก็มีพื้นที่ภายในกว้างขวางพอที่จะรองรับผู้โดยสารจำนวน 4 หรือ 5 คนได้โดยไม่อึดอัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่าใหญ่เพียงพอสำหรับสัมภาระเดินทางช่วงสั้นหรือซื้อของเข้าบ้าน รองเท้าเดินทางหรืออุปกรณ์กีฬาแบกได้สบาย ความสะอาดและการเก็บเสียงภายในถือว่าเงียบกว่ารุ่นก่อนช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกและเครื่องยนต์เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ประหยัดพลังงานและการปล่อยมลพิษ Corolla Cross ใหม่ผ่านมาตรฐานไอเสียตามที่กฎหมายไทยกำหนด พร้อมระบบลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงในระยะยาว ระบบ Stop Start ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถจอดนิ่งเพื่อลดการสิ้นเปลืองและเสียงรบกวน ช่วยให้เมืองสะอาดขึ้นและอากาศสดชื่นขึ้นสำหรับทุกคน ฟีเจอร์เสริมแถมเช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล ระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าไฟภายในห้องโดยสารที่ปรับระดับแสงได้ แป้นเหยียบและพวงมาลัยปรับระดับขึ้นลงได้ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าในบางรุ่นช่วยให้ปรับเข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่อง USB และที่ชาร์จไวในแบบไร้สายเพื่อให้มือถือของคุณพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ข้อเสียเพียงเล็กน้อยคือราคาของอุปกรณ์ออพอชั่นบางอย่างสูง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอาจสูงกว่ารถเล็กทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความปลอดภัยและคุณสมบัติที่ได้มาแล้วถือว่าคุ้มค่า ถ้าคุณให้ความสำคัญกับความทนทานและความอุ่นใจในการขับ ในภาพรวม Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 คือรถที่เหมาะกับผู้ที่มองหารถ SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตในเมืองและการเดินทางไกล มีความปลอดภัยสูงเทคโนโลยีในรถทันสมัยวัสดุภายในคุณภาพดีและสมรรถนะที่ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ถ้าคุณกำลังตัดสินใจมองหารถที่ครบเครื่องรุ่นนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มสมัครสมาชิกช่อง JPN Update เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ที่จะมาในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า